โครงการถนนซับน้ำและอ่างเก็บน้ำใต้ดิน นวัตกรรมเพื่อจัดการน้ำอย่างยั่งยืนของเมืองไทย ในปัจจุบันทุกครั้งที่ฝนตกหนักถนนหลายสายในเมืองเต็มไปด้วยน้ำท่วมขังรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ต้องแล่นฝ่ากระแสน้ำอย่างยากลำบากปัญหานี้เกิดจากโครงสร้างถนนแบบเดิมที่ไม่เอื้อต่อการระบายน้ำเมื่อฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องน้ำจึงท่วมฉับพลันและระบายออกได้ช้าสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คนในชุมชนแนวทางแก้ปัญหาคือการสร้างถนนซับน้ำโดยใช้วัสดุที่ให้น้ำซึมผ่านได้เช่นคอนกรีตพรุนหรือบล็อกปูพื้นชนิดพิเศษใต้พื้นผิวถนนจะมีชั้นกรองและชั้นหินกรวดทำหน้าที่รองรับน้ำฝนที่ไหลลงมาจากนั้นน้ำส่วนหนึ่งจะถูกส่งต่อไปยังอ่างเก็บน้ำใต้ดินซึ่งอาจเป็นถังคอนกรีตหรือท่อขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันทำหน้าที่กักเก็บน้ำฝนอย่างมีระบบ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเมืองจะไม่เผชิญปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอีกต่อไปชุมชนโรงเรียนและสถานที่ต่างๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการสัญจรสะดวกและเมืองปลอดภัยมากขึ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งแหล่งน้ำตามธรรมชาติมักขาดแคลนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและการใช้ชีวิตประจำวันแต่น้ำที่ถูกเก็บไว้ใต้ดินสามารถนำกลับมาใช้ได้ทั้งเพื่อการรดน้ำต้นไม้การทำความสะอาดถนนและกิจกรรมสาธารณะอื่นๆอีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานหลายหน่วยงานและยังสอดคล้องกับ SDGs ข้อที่ 6 9 11 12 13 ถนนซับน้ำและอ่างเก็บน้ำใต้ดิน เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของเมืองไทย